อันนี้เพิ่นก้อยไว้แล้วครับนี่มันบ่สะใจครับ มันต้องจ้ำแจ่วอีกครับ นี่ครับตอนค่ำๆครับพี่น้อง สวัสดีครับลืมครับ มื้อนี้ครับ ไปตลาด ชัยพรครับมาครับ นี่ครับไปซื้อเนื้อมาครับ อยากกินแต่โดนแล้วครับ แต่ว่าผมมีโอกาสครับนี่ครับปัดสดๆเลยครับนี่ครับตับครับ บ่รู้ว่าเขาที่สดโดนบ่ครับ นี่ครับเนื้อครับ เนื้อเป็นเนื้อแช่ตู้เย็นครับ นี่ครับ นี่ครับเขาเอิ้นว่าอย่างวะนี่
โอเคผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วบ่ โอ้โห นี่ครับ มันอยากค่ำแล้วครับไปตลาดมา นี่ครับยุ่งกระไรครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แก้วครับ โอ้โหมันจับอะไรครับ จับอะไรครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับติ๊บข้าวขาดครับ ฮอต ยุงครับ ครับ เอามาแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นตับนะครับ ติ๊บเข้ากับติ๊บเข้าขาดครับ มากินกับข้าวฮ้อนๆกันครับ พี่น้อง ยุงครับยุงหลาย นี่ จำเจียวขมๆครับ ข้าวติดมือ นี่ครับมาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำพัน นี่ครับตับครับ อันนี้จะเขาเอิ้นอย่างนะครับ30 กีบ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วบ่ครับโอ้ผ้าขี้ริ้วครับ โอ้ช่วงนี้ครับพักผ่อนบ่เพียงพอครับเครื่องอยากรวนแล้วครับจังหน่อยครับ นี่ครับ ยุงก็จากหลายหน่อยนึงนะครับ กลางคืนครับนี่ครับนี่ครับพี่น้องครับมากินน้ำกันนะครับ นี่ครับ อ๋อยุง นี่ครับ อือหือ ข้าวฮ้อนๆครับพี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนยังฮ้อนอยู่ครับ อืม อืม โอ้เกือบตก นี่ครับจะเป็นก้อยอีกส่วนหนึ่งครับ ยุงกันอย่างไรครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นก้อยไว้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มันบ่สะใจครับ มันต้องจ้ำแจ่วอีกครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใช้มือเอานะครับ ยุงครับ แจ่วเป็นบ้านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปสำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับเพราะว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
เออยัง
เอาไหมครับ จำไว้ โอ้ย ดูครับ เผ็ดเผ็ดนะจุ่มแหละ ลูกไว้มันถึงงานแล้ว โอ้ เนี่ยครับให้คลิปกับมีคนเอาลูกครับ มามาอย่าบังกล้องฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับ นะครับ คือตาเห็นนี่นะครับ เดี๋ยวครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ